มาติดตามเรื่องของ หนึ่งหมื่น บาทดีกว่าค่ะ
ฮะ
การเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ
เออ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังโดยทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่ท่านนั้นเป็นประธานการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะท่านบอกว่า ต้องยอมรับเลยในที่ประชุมเนี่ยยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ในส่วนของเงื่อนไขอีกหลายประเด็นแล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้อย่างเช่นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์โดยมาตรการนี้เนี่ยเขาจะมีข้อเสนอไว้เป็นสองส่วนด้วยกัน
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะตั้งเป้าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ต้องการที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมจำนวนมากส่วนอีกส่วนหนึ่งนั้นจะเป็นการเสนอให้เอากลุ่มคนรวยออกเนื่องจากว่าคนรวยเนี่ย จะไม่นำเงินส่วนนี้ไปใช้ในลักษณะที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่จะนำเงินไปออมนะคะอันนี้เป็นความเห็นส่วนต่างนะคะสองส่วนนี้ในขณะเดียวกันค่ะท่านเองก็เปิดเผยบอกว่าในที่ประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายโครงการเติมเงิน
อ่า
หมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็ได้มีความเห็นรวมกันในสามเรื่องด้วยกันค่ะ สามเรื่องนี้นะคะก็จะมีการให้สิทธิ์เฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้กว่า สิบห้า ล้านคน ท่านเองก็บอกว่าไม่ได้เห็นด้วยนะในเรื่องนี้แต่ก็ต้องยอมรับในความเห็นต่างในขณะที่การตัดสิทธิ์เฉพาะกลุ่มคนรวยที่มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปเนี่ยหรือว่ามีบัญชีเงินฝากเกินแสนบาท ซึ่งทางท่านเองเนี่ยก็ได้มีการทักท้วงในที่ประชุมไปแล้วเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยประชาชนทุกกลุ่มต้องผ่านความยากลำบากทางการเงินเช่นกันทั้งสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็เลยทำให้การฟื้นตัวเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะซึ่งถ้าหากว่านำเม็ดเงินในส่วนนี้เนี่ยมาลงทุนมันก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มได้อย่างมาก ส่วนประเด็นเรื่องของผู้ที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนแล้วก็มีบัญชีเงินฝากเนี่ยเกิน ห้าแสน บาทกลุ่มนี้จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์หลักของโครงการที่มีผู้ได้สิทธิ์ สี่สิบเก้า ล้านคน ซึ่งขณะนี้นะคะทางคณะอนุกรรมการเองก็ยังมีความเห็นต่างอยู่นะ
ครับ
ยังมีความเห็นแตกต่างกันที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ซึ่งก็จะต้องมีการเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ต่อไปโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นประธานเพื่อที่จะหาข้อสรุปให้มีความชัดเจนขึ้นในที่ประชุมต่อไปด้วยค่ะ
อืมครับ